ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ <laughs> ไม่มีลูกสาวพ่วงมาด้วย อ่ะ ต้องบอกว่า ศึกษาสะสมสมเด็จนะครับเนื้อหาถึงยุคพิมพ์ทรงนี่ไม่เจาะจงเลยนะครับขอให้เนื้อหาชอบผมก็เช่าหานะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับ วันนี้ผมจะพาหลงทางนะ <laughs> วันนี้จะพาหลงทางนะครับ คือลูกค้าส่งมาเป็นรูปเจดีย์อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นรูปเจดีย์อยู่ด้านหลังซึ่ง เอ้ยไม่ใช่อยู่ด้านหลังสิครับ อยู่ด้านหน้าครับเป็นรูปเจดีย์อยู่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหลังไม่มีอะไรนะครับด้านหลังเป็นหลังเรียบธรรมดานะครับ อ่าต้องบอกว่าวันนี้จะพาหลงทางนะครับ บางคนบอกเอ้ย <laughs> เล่นหา อ่า หลงทางหรือเปล่าประมาณนี้นะ <laughs> ผมบอกผมผมไม่หลงอ่าผมเวลาผมไปเช่าพระหรือ เอาพระไปให้นี่ผมมี จี พี เอส ตลอดนะยังไงก็ไม่หลงทางนะ ผมตั้ง จี พี เอส ตลอดพี่ไม่ต้องห่วงผมนะครับว่าผมจะเล่นเล่นพระหลงทาง <laughs> เอา ขำๆนะขำๆนะ แหมมาคอมเมนต์แบบ เออ มาคอมเมนต์แบบคนละสายอ่ะคือเล่นพิมพ์ทรงเนี่ยมาคอมเมนต์คนเล่นเนื้อหาเนาะ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่มาบ่อยๆเนี่ยเหมือนเหมือนยุงอ่ะบินข้างหูนะ ต้องต้องกำจัดนะครับต้องดีดออกนะครับ ไม่งั้นจะจะได้ใจนะจะบินอยู่อยู่อย่างนี้แหละนะครับวีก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 อยู่ <laughs> เห็นเราไม่ตอบไม่อะไรเหมือนได้ใจนะ <laughs> เออยิ่งกว่ายุงอีก <laughs> ดีดออกเลยเมื่อคืน <laughs> เออ ประมาณนั้นนะครับ ปกติก็ เฉยๆนะ แต่เอาไปทุกคลิปเลยก็ไม่เป็นไรครับ เออเอา เอาออกไปบ้างครับคนละสายนู้นไปตามแบบ ไปทำไปทำ เอฟ ซี ของท่านเลยนะ <laughs> เออถ้ามา เอฟ ซี แบบสายสายผมนี่คือผมเล่นเนื้อหานะ คือที่เป็นเนื้อหาที่ถึงยุค แต่พิมพ์ทรงอะผมไม่เอาอยู่แล้วนะครับผมเป็นพิมพ์ชาวบ้านแบบนี้นะครับแบบนี้ แบบนี้มาเลยนะครับแบบนี้มาเลยนะครับขอขอเลยนะครับ อ่ะลูกค้าส่งมานี่ผมยังงงๆอยู่นะตอนแรกนะครับ ผมยังงงๆอยู่ว่า คืออะไรนะครับ แต่พอ คือแบบว่า เราอะเวลาที่ชอบชอบเนื้อหาเนาะเราจะมองข้ามพิมพ์ทรงตรงนั้นไปนะครับ ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาจะมองข้ามพิมพ์ทรงทุกครั้งเลยนะครับ ผมให้ดูเนื้อนะครับผมให้ดูเนื้อ น่าจะชัดอยู่นะ หรือว่าซูมเยอะไป ถ้าเอาธรรมดานะครับ อ๋อ โอเค ได้ได้ได้ครับ ส่องได้ คือเบื้องต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวอยู่ไหนล่ะ กล้อง โอเคนะ เมื่อเมื่อกี้ไม่โฟกัสนะครับ ก็เลยมองไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ คือเบื้องต้นนะครับ อ่า ช่างคนนี้นะ ต้องบอกว่าช่างคนนี้แต่ ไม่ไม่ไม่รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าใครแกะใครทำนะครับ แต่จะเป็นพิมพ์ชาวบ้านทั่วไป แต่อาจจะมีศิลปะในการจินตนาการนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ท่านแกะเป็นเจดีย์นะครับ เป็นรูปเจดีย์นะครับ ผมมองว่าเป็นเจดีย์ของวัดบางขุนพรหมนะครับ ปั้นเป็นแกะเป็นรูปเจดีย์ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างไม่แน่ใจว่าเป็นศาลาหรืออะไรที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น เหมือนเหมือนเป็นแหลมๆขึ้นมานะผมผมก็เรียกเรียกไม่ถูกนะครับ เหมือนเหมือนเป็นศาลาโผล่ขึ้นมานะครับ ด้านข้างนิดนึง ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็อาจจะมีแบบเห็นเห็นรอยแบบ ลางๆจางๆขึ้นมาอยู่นะ ผมผมก็มองไม่ออกนะ แต่มองเจดีย์เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยมองเจดีย์ขึ้นมาเนี่ยชัดเจนเลย แต่ แต่ต้องบอกว่าเป็นแปลกตานะครับ เพราะว่าตอนแรกผมมองไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ พอผมมาดูชัดๆเนี่ยก็คือ สมเด็จเรือแจว อ่าถ้าผมพูดผิดหรือกล่าวผิดก็ต้องขออภัยนะครับ คือเป็นพิมพ์พระสมเด็จก็คือมีซุ้มขึ้นนะครับ มีซุ้มขึ้น ปกติเลยนะครับ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยคน ช่างคนนี้นะครับ ต้องบอกว่าแกะเป็นรูปแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นไหมครับ เห็นเป็นรูปคลื่นน้ำอันนี้แกะเป็นรูปคลื่นน้ำนะครับ ตามจินตนาการนะครับ อันนี้แกะเป็นรูปคลื่นน้ำอย่างชัดเจน นะครับ แล้วก็มีเรือนะครับ แกะเรือ ลำหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นเรือนะครับ อันนี้เป็นเรือนะครับ เป็นรูปเรือ แล้วก็มีสมเด็จนะครับ สมเด็จนั่ง พายเรือนะครับ สมเด็จนั่งแล้วก็อันนี้เป็นเป็นไม้ไม้พายนะครับนี่เห็นไหมครับ ไม้พายวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ เนี่ย แล้วก็นี่เป็นรูปสมเด็จนะครับ สมเด็จโตนะครับ นั่งพายเรือนะครับ ก็น่าจะข้ามไปข้ามมานะครับ ของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เหมือนอ่า พายเรือตอนเช้าๆนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมี ไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ เนี่ยเหมือนกล่องหรือว่าเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ย นะอยู่บนเรือนะครับ อาจจะเอาไปไว้แบบที่สำหรับประชาชนใส่ใส่บาตรตักบาตรแล้วก็เอาของไว้ในในกล่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือพิมพ์แปลกตาแต่ผมเช่าหานะครับ พิมพ์แปลกตาแต่ผมเช่าหานะครับ เนื้อหาออกสีเหลืองนะครับ เนื้อหาออกทางสีเหลืองเลยนะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์แปลกที่ผมรับเข้านะครับ เป็นพระพิมพ์แปลกที่ผมรับเข้า ต้องบอกว่าดูง่ายมากๆนะครับ นี่คือ เห็นไหมครับ นี่คือรูปสมเด็จนะครับ อันนี้คือรูปสมเด็จนั่งพายเรืออยู่นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นกล่อง อาจจะมีเรือแล้วก็มีคลื่นน้ำโหสุดๆนะ <laughs> สุดๆเลยพิมพ์นี้นะครับ ต้องบอกว่าเอ่อเพิ่งเคยเห็นนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็น ไม่เคยเห็นมีของของเก๊ด้วยนะ ผมไม่ไม่ไม่เคยเห็นของเก๊ทำมาด้วยนะครับ นี่ด้านในนะ ด้านในโอ้แปลกตามากอะองค์นี้นะครับพอได้มาผมก็ขึ้นคอนะครับ ขึ้นคอ ขึ้นคอได้เลยนะครับ แบบนี้ขึ้นคอได้เลยนะครับผมว่าพระถึงยุคนะครับ อายุพระนี่ร้อยห้าสิบปีขึ้นอยู่แล้วนะครับ เป็นรูปสมเด็จนะ เห็นสมเด็จนั่งพายเรือโอ้มองถึงแบบสุดๆอ่ะ คนที่มองนี่ก็น่าจะสุดๆอยู่แล้วนะครับ คนที่แกะก็น่าจะสุดๆอยู่แล้ว